Freromone เป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม เนื่องจาก Freromone มีผลต่อการรับรู้กลิ่นในสมองที่เรียกว่า olfactory system กลิ่นที่เข้าไปในจมูกจะถูกรับรู้โดยเซลล์ประสาทของ olfactory system และสามารถรับกลิ่น Freromone ได้เป็นอย่างดี และนี่เองทำให้บริษัทผู้ผลิตน้ำหอม ต่างก็เร่งค้นคว้าวิจัย เพื่อผลิตน้ำหอม Freromone ที่มีผลโดยตรงต่อต่อมไฮโปทาลามัส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมอง และตอบสนองต่อการปลุกเร้าทางเพศ โดยทั่วไปกลิ่น Freromone จะเป็นตัวกำหนดความดึงดูดทางเพศของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย การใช้น้ำหอม Freromone จึงเป็นการสร้างแรงดึงดูดให้กับเพศตรงข้ามอย่างได้ผล
โอ้โห อย่างนี้เนี่ยก็เรียกน้ำหอม Freromone ว่า <laughs> น้ำหอมกลิ่นเรียกรักได้นะสิคะ
ติดต่อปรึกษาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า หก